เค
ยังไม่ได้ตั้งชื่อ
ดีๆเนาะ
ปีนี้ไปเรื่องจ้า
เชื่อใจยากมากเลย
เอาละ เอาเรื่องนี้ก่อน
เอาเรื่องแฟนมีตวันนี้
เอาแล้วนะ
เอาเลยจ้า
อ่ะพี่วีคนนี้มาเป็นแขกพิเศษสำหรับพี่เบสค่ะ
เป็นไงบ้างคะ
ก็วันนี้ก็คืองานนี้คือคุยกันตั้งแต่นานแล้วตั้งแต่งานเนี่ยไม่ได้แบบเปิดขายบัตรเลย
อ่ะ
เบสก็บอกว่าเอ๊ะถ้าเกิดงานวันเกิดฉันเธอมาหน่อยได้ไหม ผมก็เลยว่างั้นเธอไปงานฉันก่อนสิก็เลยไปเขาไปงานที่ขอนแก่นก็เลยคุยกันว่า จะมีงานนี้
อ่า
ก็เลยเชิญกันมานี่แหละครับ
มีอะไรมาเซอร์ไพรส์เบสบ้าง
เซอร์ไพรส์ย้อนหลังเพราะสิ่งที่เราเตรียมมันเอามาไม่ได้ มันใหญ่มาก ของชิ้นใหญ่นะครับ มันเอามาไม่ได้แต่เขาบอกว่าแหมเตรียมไม่ทันหรือเปล่าเตรียมไม่ได้เอามาไม่ได้จริงๆต้องส่งไปที่บ้าน
มันเป็นอะไรมันนิดนึงนิดนึง
ของที่มันต้องใช้รถ ขนนะครับ
ต้นไม้
ต้องรอดู รอให้รู้ในคลิปดีกว่าเพราะเดี๋ยวเขาจะถ่ายลงเอง
อ๋อ
แล้ววันนี้ร้องไปกี่เพลง
3 เพลงครับ เพลงเอื้อน่ายเพลงเศรษฐน้อยแล้วก็เพลงแฟนจ๋า
ก็สนุกสนานเนาะวันนี้เจอแฟนคลับของพี่เบส
อุ้ยแฟนคลับก็น่ารักมากเลยนะ
อ่า
ครับก็มีแต่คนแบบ น่ารักหมดทุกคนเลย
อ่ะโอเค อ่ะล่าสุด
เข้าเรื่อง
โตเกียวมิวสิกเขาสั่งพักงาน
ไหนบอกว่าไม่มีข่าวอะไร
สถานการณ์คอปเตอร์เรื่องราวมันเป็นยังไงบ้าง
สัมผัสสัมผัสการ
อ๋อ
นี้
ก็คือเมื่อวานนี้ที่ทางค่ายเพลงได้ชี้แจงไปทางสื่อออนไลน์ก็คือ เนื่องด้วยมันมีปัญหาต่างๆเรื่องของตัวน้องก็ยังไม่พร้อมแต่หลายคนอาจจะมองเห็นอยู่แล้วว่าน้องไม่ได้พร้อมในเรื่องของการ เข้าสังคมมากเท่าไหร่ผมก็เลยโอเคประชุมในที่ประชุมว่าน้องควรจะพักในการทัวร์คอนเสิร์ตหรือว่าแบบเดินทางไกลๆอะไรเงี้ยนะครับก็เลยชี้แจงว่าให้น้องคอปเตอร์ งดออกคอนเสิร์ตทัวร์คอนเสิร์ตก่อนให้เฉพาะกลุ่มปิดที่อยู่ใกล้ๆอะไรเงี้ยนะครับวันหยุดอะไรแบบนี้
แล้วพักงาน
ปัญหาหลักๆมันเกิดยังไงมันเกิดอะไรขึ้น
ก็มีปัญหาเรื่อง FC ด้วย FC เขาก็ค่อนข้างที่จะแตะไม่ได้ด้วยเราก็อยากให้เรียนรู้ว่าคือคำว่าโตเกียวมิวสิกเนี่ยเราไม่ได้ขายคนใดคนหนึ่งเราขายคือขายเขาว่าค่ายเพลงเพราะฉะนั้นแล้วเราไม่อยากให้มองว่า ศิลปินของตัวเองเนี่ยไปอยู่ใกล้คนนั้นคือไม่อยากให้เป็นคนเนี่ยไปสร้างความเดือดร้อนให้คนอื่น ผมก็เลยมองว่าให้ระงับไปก่อน คือระงับไม่ใช่ว่าไล่ออกจากค่ายนะคือให้ระงับการทัวร์คอนเสิร์ตกับเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
กำหนดวันไหมคะว่า
ไม่มีกำหนดครับ
จริงๆแล้ว
เพราะน้องมีอาการต้องรักษาหลายๆอย่างด้วยเพราะน้อง อย่างที่เคยบอกไปน้องมีอาการสมาธิสั้นด้วยครับ
อ๋อ
แล้วหมอได้บอกอะไรเพิ่มเติมไหมหลังจากนั้น
หมอก็บอกว่าต้องไปโรงเรียนเยอะๆต้องเข้าไปคอร์สแล้วก็เข้ากับ ต้องไปหัดอยู่โรงเรียนหัดตามคือมันต้องอยู่สังคมที่เขาควรจะอยู่ นะครับ
แล้วตัวน้องเขาเองว่ายังไงบ้างคะ
น้องเขาน่าจะโอเค น่าจะโอเคอยู่เพราะว่าน้องเขาก็ชอบไปโรงเรียนอยู่แล้วแต่เขาชอบร้องเพลงด้วย ก็อาจจะไม่ได้ไปงานรายได้อาจจะ ไม่ได้ตามที่เคยได้แต่ว่าน้องเขายังมากลุ่มปิดอยู่ FC เขาก็ยังสนับสนุนเหมือนเดิม
จริงไหมที่เขาบอกว่าแบบมีปัญหากับศิลปินในค่ายด้วยอะไรอย่างเงี้ย
น้องคอปเตอร์ล่ะ แต่หลายคนอาจจะมองว่าคอปเตอร์มีปัญหากับเพื่อนๆร่วมงาน มีไหมตามภาษาเด็กก็ต้องมีอยู่แล้วเด็กแกล้งกันเด็กคือเด็ก13ปีอะครับทุกคนเด็ก13ปี14ปียังวิ่งเล่นอยู่สมัยเราเป็นเด็กเนาะเพราะแล้วมันจะมีทุกวันอยู่แล้วในการทะเลาะกันแต่ ก็ไม่ใช่ว่าเขาจะเกลียดกัน แต่ที่ปัญหามันเกิดขึ้นเนื่องจาก เด็กยังควบคุมตัวเองยังไม่ได้ แล้วทางค่ายเราก็ควบคุมแล้วมันไม่อยู่ในตามกรอบที่เราควบคุม แล้วคือปัญหาเพื่อนร่วมงานอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
คนจะมองว่าเราเป็นผู้ใหญ่รังแกเด็กไหมคะ
ผมว่าไม่มองว่าผมยังดูแลเขาเหมือนเดิมดูแลการเรียนเหมือนเดิมเพราะโรงเรียนที่เราเข้าอยู่ผมเป็นคนพาเขาไปสมัครเป็นคนแนะนำให้เขาไปแล้วก็ เรื่องที่อยู่ที่บ้านอาศัยอะไรเงี้ยห้องเขายังอยู่ที่เดิมในตึกของค่ายเพลง ครับ แล้วก็การออกเพลงออกซิงเกิลเรายังมีเหมือนเดิม แค่งดให้น้องไปทัวร์คอนเสิร์ตเพราะว่าทัวร์คอนเสิร์ตมันต้องมีการ ไปเจอเพื่อนร่วมงานในการตื่นนอนในการเดินทางในการทานข้าวในการอาบน้ำซึ่งตรงนี้เราดูแลให้ไม่ทั่วถึง เพราะศิลปินเรามันเยอะมากครับตอนนี้
มันสะสมมานานแค่ไหนครับทำไมถึงตัดสินใจที่แบบจะออกมาประกาศ
คือน้องก็เป็นมาตลอดนะน้องมาอยู่นี่ตั้งแต่อยู่วงเดิมแล้วย้ายมาอยู่กับค่ายเพลง น้องเป็นมาโดยตลอดแต่ดีบ้าง แย่ลงบ้างตามภาษาเด็กเนาะเราก็จะควบคุมให้ได้แต่ว่า ครั้งนี้ มันไม่ได้เป็นเพราะว่า อาจจะมีคลิปหนึ่งในโซเชียลที่แบบเหมือนมีการเล่นน้ำกันแล้วแบบกดกันในน้ำอะไรเงี้ยคือไม่เกี่ยวกับคลิปนั้นด้วยแต่มันสะสมเราพิจารณามาเรื่อยๆนะครับ
เคยมีการเตือนไปแล้วเคยมีการเตือน
และได้มี
เตือนไปแล้วครับเตือนไปแล้วว่าถ้าหนูยังควบคุมตัวเองไม่ได้หนูต้องไปโรงเรียนนะลูกไปโรงเรียนแล้วก็ไปเจอครูบ้างไปเข้าสังคมที่เป็นเหมาะกับ
การบอก
วัยเขานะครับ
และมีโอกาสได้พูดคุยกับทางผู้ปกครองน้องไหมคะ
แจ้งไปแล้วครับเมื่อวานนี้ก็แจ้งไปเลยว่า
ครอบครัว
แจ้งก่อนที่จะโพสต์ครับ
ทางพ่อแม่เขาว่ายังไงบ้าง
คุณย่าเขาเป็นผู้ปกครองเนาะย่าเขาก็รับทราบแล้วก็ปฏิบัติตาม แต่ FC เขาก็น่าจะไม่ โอเคเท่าไหร่ก็ FC ประมาณว่า ถ้าน้องคอปเตอร์ไม่ได้ไปออกคอนเสิร์ตก็คงไม่ได้ไปดูแล้ว ก็เราก็บอกว่าโอเคครับขอบคุณแล้วก็ยินดีเพราะว่า FC ของคอปเตอร์น่ะเขาก็ดีอยู่นะ แต่ผมอยากให้มองว่าเราติดตามน้องเราอย่าเป็นพ่อแม่รังแกฉัน อวยจนเกินไป ชมจนเกินไปในสิ่งที่น้องผิดพลาดมันก็มีเยอะอยู่ อะไรอย่างเงี้ยนะครับ
มันจะกลายเป็นแบบว่าเรา แตกต่างกับแฟนคลับน้องคอปเตอร์ไหมอะไรอย่างเงี้ย
ไม่นะผมไม่ได้ไปกับ คือผมไม่ได้มีปัญหากับ FC เลยผมแค่ช่วยน้องให้ดีขึ้นด้วยซ้ำเพราะถึงน้องไปตอนนี้น้องก็จะดราม่าทุกวันเพราะกล้องมันเยอะเพื่อนๆเขาถ่ายคลิปอยู่มันห้ามไม่ได้ที่เขาจะห้ามไลฟ์สดห้ามคนนี้ไลฟ์สดนะห้ามคนนี้เดี๋ยวน้องจะแสดงพฤติกรรมที่เหมาะสมมันห้ามไม่ได้เพราะเราอยู่กับโลกโซเชียล ครับก็ผมถือว่าค่ายเพลงช่วยให้น้องได้ดีขึ้นในเรื่องของ พฤติกรรมที่น้องเป็นอยู่ ไปอยู่ห่างออกจากกล้องก่อนไหมห่างออกจากสิ่งตรงนี้ก่อนเผื่อจะกลับมาแล้วมันจะดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
นี่ก็คือเป็นวิธีการของเพราะว่าในค่ายเรามันมีเด็กเยอะด้วยใช่ไหมคะ
ใช่
ก็
ต้องย้ำว่าการทำขึ้นการชี้แจงนี่คือเป็นการดูแลน้องไม่ใช่เป็นการขับสายไล่ส่งเป็นการดูแล ให้น้องดีขึ้น
อยากบอกให้แฟนคลับที่แบบไม่เข้าใจเรื่องนี้ไหมบางคนเขามองว่า รังแกน้องไม่อยากให้น้องออกงานนั่นนี่อะไร
ถ้าจะมาว่าทางแกนอ่ะผมหาเงินให้น้องเป็นล้านแล้วนะ แล้วเงินที่น้องถ้า FC จะไม่ชอบบอสหรืออะไรเงี้ย เงินที่ผมหาให้น้องอ่ะที่น้องอายุ13 14ขวบมีเงินเป็น ถ้ามูลค่าเป็นล้านแล้วที่น้อง หามาอย่างเงี้ยนะครับผมมองว่า ถึงน้องหยุดทำงานสักเดือน2เดือนก็คงไม่ลำบาก เพราะเงินเก็บน้องก็ค่อนข้างเยอะ เยอะกว่า FC ที่เอาให้ด้วย ผมคิดว่าอย่างนั้นเพราะแล้วให้เป็นห่วง ตัวเองก่อน เป็นห่วงเจ้าของก็รับแรกแล้วศิลปินจังมากันเพราะว่าน้องอยู่ในความดูแลของค่าย
แล้วอย่างนี้จะมีเกณฑ์วัดไงคะว่าเออถ้าน้องดีขึ้นประมาณนี้จะพาน้องกลับมาอะไรเงี้ย
หมายถึงว่า
แบบ
อ๋อ ผมว่าให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์เพราะน้องไม่ได้ออกไปเลยน้องยังเข้ามาคอนเสิร์ตสตรีมมิ่งทุกสัปดาห์อยู่ สัปดาห์ละ1ครั้งต้องเจอน้องเหมือนเดิมแล้วน้องจะ ต้องมาซ้อมที่ออฟฟิศเหมือนเดิมเพราะแล้วเราจะเจอน้องเหมือนเดิมเพียงแค่น้องงดออกการเดินทางทางไกลๆอย่างนี้นะครับ
แล้วเรื่องการทำเพลงคะยังทำให้เหมือนเดิมไหม
ทำครับอัดไปแล้วด้วย
ของน้อง
ครับรอคิวถ่าย MV ครับ
คนมองว่าอายุ13ยังเด็กไปทำไมเราถึง
เด็ กไปครับ
ค่ะทำไมเราถึงแบบว่าเอาน้อง13อ่ะ
มันจะดูเป็นเหมือนเป็นภาระอะไรอย่างเงี้ย
มันดูเด็ก เออ
หมายถึงว่าอะไรนะ
คืออายุ13ยังเด็กไปทำไมเราถึงเอาน้อง13มารับงานมาอะไรอย่างเงี้ย
ครับ อ๋อก็คือ เบื้องต้นน่ะ น้องอยู่มาตั้งแต่แรกแล้ว น้องอยู่ค่ายตั้งแต่ค่ายยังไม่ได้ออกรับงานด้วยซ้ำ เพราะแล้วมันก็มี FC ของน้องด้วยที่อยาก support น้องอยากดูน้องก็เลยต้องเอาน้องไปด้วย ครับ ก็มีคนเรียกร้องเยอะเจ้าภาพอะไรก็เรียกร้องอยู่ แต่ณเวลานี้ก็คือจะต้องแจ้งว่าคอปเตอร์ไม่ได้ออกคอนเสิร์ตด้วยครับต้องชี้แจงเลยครับ
อ่ะทีนี้อีกเรื่องหนึ่งที่เบสบอกว่าให้เราหยุดแชร์หยุดโพสอะไรอย่างเงี้ย
เห็นข่าวไหม
เห็นไหม
ใช่อยู่คนอะไร
แบบข้อความต่างๆอะไรอย่างเงี้ย
เออหยุดโพสต์หยุดอะไรอย่างเงี้ย
เบสก็เหมือนบิ๊กนะ มีประเด็นอยู่เรื่อยๆเนาะ
เขาก็เป็นห่วงเรา
อ๋อหมายว่าให้นางบอกว่ายังไงเหรอ
เขาบอกว่าอยากแบบเห็นเวลาเห็นแชร์เห็นโพสต์อะไรเงี้ยอยากให้แบบว่า
หยุดก่อน
หยุดก่อนอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเบส
เพราะน้องแบบ1 นาที34 status อะไรอย่างเงี้ย
ไม่ขนาดนั้นหรอกวันละโพสต์2โพสต์พอนอนหลับ
ตื่นมาก็คือมีดราม่าเลย
มัน ไม่หรอกเพื่อนก็เป็นห่วงแหละประมาณว่าไม่ต้องโพสต์เยอะนะแล้วนี่นู่นอะไรเงี้ยหมายถึงว่าโพสต์เรื่องต่างๆนานาอะไรเงี้ยแต่บางที ไม่โพสต์ ก็ไม่ได้แปลว่าผิดหรือถูกหรือคนนิ่ง ก็ไม่ได้แปลว่าผิดหรือถูกเพราะฉะนั้นแล้วมันอยู่ที่ ตัวเราเองด้วย
ตอนนี้ก็
ก็จะโพสต์ต่อไป
โพสต์ต่อไปครับเพราะผมอยู่กับโพสต์ เพราะว่าเราโพสต์ไม่ได้ทำร้ายใครเราโพสต์เราได้เงินเนาะ ครับ
อีกเรื่องนึง เดี๋ยวไม่จบ
เรื่องราวดี
เรื่องราวดีๆจริงๆวันนี้เห็นว่าส่งน้องซีแกมส่งสามศิลปินไปลุยเดี่ยวเลยตอนนี้
ใช่
ยังไงบ้าง
ก็วันนี้เนี่ยตอนนี้กำลังแสดงอยู่ในระหว่างสัมภาษณ์อยู่แล้วก็ลุ้นอยู่ว่าเป็นยังไงคือเป็นครั้งแรกที่ออกคอนเสิร์ตแบบไม่มีบอสไม่มีผมเนาะเขาก็แอบปล่อยน้องไป3คนเลย
ใช่
ให้เขาไปลองดูว่า เขาจะไปได้ไหม
มีใครบ้าง
มีเจนนี่มีซีแกรมมียูริครับ ก็โอเคนะเขาดูเอ๋นะคอมเมนต์ก็โอเคอยู่ มีเจนนี่ พาน้องๆ entertain ได้อยู่ผมว่าน่าจะเอาอยู่ครับ
หลายคนเขาชื่นชอบแดนเซอร์เราหน้าตาดี
แดนเซอร์ชาย
เออ
แดนเซอร์คัดมาครับคัดจากที่เขาไม่เอาแล้ว ไม่คือ ต้องบอกไว้ก่อนว่าแดนเซอร์เนี่ยคือเรา audition เหมือนกัน ดูที่หน้าตาด้วยดูลายเต้นด้วยครับก็ FC ก็ให้การตอบรับดีมากหน้าเวทีเขาไม่ได้มาดูผมเลย ดูแดนเซอร์ ดูแดนเซอร์
แดนเซอร์มาสมัครเยอะไหมคะบอส
มาเรื่อยๆครับแต่ว่าเรารับแค่6คนเท่านั้น
ตอนนี้เปิดรับเพิ่มอีกไหมคะ
ถ้าเกินนี้มันจะเยอะ พรุ่งนี้จะเปิดตัวแดนเซอร์ใหม่ ครับ
เป็นใคร
ในกลุ่มปิดครับ
อ่าดูได้ที่ไหนคะ
อ๋อ
ค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกบาท129 บาทครับ ก็คือแบบจะมาแต่เสียงไม่มาแต่ตัวไม่เห็นครับพรุ่งนี้
ในเสื้อใหม่นี่หล่อล่ำเลยไหมคะ
เป็น เสียวไหมคะเสียวไหมคะ
เดี๋ยว เดี๋ยว
ก็ดีกีนักแสดงอยู่นะ
ช่องดังปะคะ
ไม่ใช่เท่านั้นคือเขาเป็นนักแสดงมีผลงานนักแสดงอยู่ครับร้องเพลงได้ไหมก็ไม่รู้แต่ว่าน่าจะเต้นได้
เรามีผลงาน
อย่างนี้มีโอกาส
ครูชินจัง
ชินจังเอามาทำไมอ่ะ
นี้มีโอกาสปั้นเป็นศิลปินในค่ายเลยไหมคะ
ตอนนี้คือ บอกว่าครับ
ศิลปินเยอะ
ตอนนี้ศิลปินเยอะมากแม้กระทั่งคนก็ยังร้องเพลงเลยคือค่ายเพลงของตอนนี้คือแดนเซอร์ทุกคนได้ขึ้นไปโชว์ความสามารถหมดเลยเวลาเรามีละครเวทีแดนเซอร์ได้บทบาทเยอะกว่านักร้องบางคนด้วยซ้ำ
มันก็
ตอนนี้
ค่ะแต่มันก็มีดราม่าพอเราเปิดรับแดนเซอร์นั่นแหละแล้วก็เปรียบเทียบต่างๆนานาอะไรอย่างเงี้ย
ว่า
ก็แบบไปเลียนแบบคนอื่น
เลียนแบบอ๋อคือแดนเซอร์เราไม่เลียนแบบใครนะเพราะว่าเราร้องเพลงอยู่ด้วยแดนเซอร์ร้องเพลงด้วย มันอาจจะเหมือนเราอาจจะมีแรงบันดาลใจในการทำงานทุกคนมีแรงบันดาลใจว่าเราอยากเก่งเหมือนคนไหนใช่ไหมแต่เราก็ adapt เป็นของตัวเอง
นี่อย่าง เรียกว่าอะไรซีแกมกับพีโอมีผลงานอะไรบ้างสองเด็กสอง
อ๋อตอนนี้ซีแกมมี ลาสเอื้นสั่งสาวแม่กองแล้วก็ลีโอ ล่องมูลครับมี2เพลงเลย
เป็นยังไงบ้างกับลูกสองคนนี้เห็นว่าแบบแฟนคลับหนาแน่นเลยซีแกมเอาอยู่ทุกอย่างหลายคนชม
ซีแกมเอาอยู่
เบอร์หนึ่งของค่ายตอนนี้
ตอนนี้ยกให้เป็นเบอร์หนึ่งเพราะว่าเป็นคนเดียวที่ มีแฟนคลับด้านเพลงจริงๆ คือต้องบอกว่าโตเกียวมิวสิกนี่คือมี FC ฟังเพลงด้วย และ FC เสพ story เสพชีวิต ชีวิต 80 ฟังเพลง 20นั่นแหละครับซีแกมก็ถือว่าเป็นนักร้องที่มีคุณภาพรำได้ร้องได้เต้นได้สุดทุกอย่าง
ก็อยู่
เอา
ทุกอย่าง
ร้องเพลงเอาอยู่แต่ว่า entertain ต้องฝึกไปอีกเพราะน้องยังเด็กอยู่ แต่ว่าเรื่องร้องเพลงไม่ห่วงเลยซีแกม
แต่ตอนนี้เข้าโรงเรียนมีปัญหากับการรับงานไหมคะ
ไม่มีครับ เพราะว่าน้องก็คุยกับโรงเรียน ก็คือโรงเรียนก็มีงานให้ทำพิเศษ ด้วย แต่ว่าน้องก็ไม่ได้มาทุกงานนะ น้องไปเรียนปกติเลย เรียนเป็นส่วนหลักเลย ร้องเพลงมันรอง ครับ
สุดท้ายฝากถึงกลุ่มปิดหน่อย
ฝากกลุ่มปิดด้วยครับ พี่น้องมืออื่น 129 บาท ที่ค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกเพจค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกมีแขกรับเชิญสุดพิเศษทุกๆ EP ทุกๆ สัปดาห์ตอนนี้เป็นตอนของที่มีชื่อว่าสนธยาสุมาลี เป็นเรื่องราวแบบความเซ็กซี่อื้อฉาว ย้อนยุคไปเมื่อเกือบ100 ปีก่อนครับ
แขกรับเชิญคือใครคะอีกคน
มีเยอะอยู่นะ
เอาแบบเด่นๆ
ยังไม่ได้เปิดตัวเลยอ่ะ ใช่ เพราะชอบเปิดตัวสุดท้าย
<laughs> โอเคค่ะ โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะ